และแล้วป่าก็ตอบรับคำขอนั้น ผืนน้ำที่เชี่ยวกรากพลันสงบนิ่ง ก่อนที่พญานาคตนหนึ่งจะผุดขึ้นมาจากใจกลางลำธารลำตัวของมันใหญ่โตเท่าต้นซุง เกล็ดสีมรกตสะท้อนแสงเป็นประกายระยิบระยับ มันไม่ได้แสดงท่าทีคุกคาม แต่จ้องมองพวกเขาด้วยดวงตาสีทับทิมที่เปี่ยมด้วยอำนาจ จากนั้นจึงค่อยๆ ทอดลำตัวอันยาวเหยียดของมัน พาดข้ามลำธารกลายเป็นสะพานมีชีวิตที่เชื่อมระหว่างสองฝั่ง ราวกับจะบอกว่า ผู้ที่มีศรัทธาเท่านั้นจึงจะพบหนทาง บนสะพานนาคอันน่าเกรงขามนั่นเอง ที่โชคชะตาได้ดึงคนสองคนเข้าหากัน ขณะที่กำลังก้าวข้ามลำตัวที่ลื่นของพญานาค มินตราก็เสียหลักลื่นล้ม แต่ด็อกเตอร์จูเลียนที่เดินตามมาติดๆก็คว้าเอวเธอไว้ได้ทัน